ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้ลุงดุ๊กจะทำอะไรเอ่ย เรามาดูกันนะครับแต่แต่ นี่ลุงดุ๊กหมักเนื้อไว้ ก็คือหมักกับนมสดคือหั่นสไลด์บางๆนะ มันเป็นเนื้อติดมันสันในติดมันแล้วก็หั่นบางๆ เห็นไหมมันจะมีมันชุ่มเลย อันนี้คือลุงดุ๊กอ่ะผสมระหว่างนมสดผงปรุงรสนิดหน่อย เพื่อให้มันนุ่ม วันนี้ลุงดุ๊กจะทำสองเมนูนะ เมนูแรกคือ แกงเผ็ดเนื้อ ใส่มะเขือเปราะเนาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือแอนกระตู้กระตู้ตลกอีกแล้วตลกแต่เช้าตลกตลกละ เมนูที่สองคือ เนื้อสับผสมหมู ผัดใบยี่หร่าผัดเผ็ดใบยี่หร่าน่ากินไหมล่ะจ๊ะ ตอนนี้ก็หมักให้ให้เนื้อเขานุ่มก่อนสักชั่วโมงหนึ่งก่อน เดี๋ยวมาเจอกันในช่วงต่อไปนะจ๊ะ วันนี้ลุงลุกอยากให้มันแซ่บลุงลุกก็เลยใส่เพิ่มไปตำรวมกันก็มีอะไรวะลูกผักชีกะปิพริกจินดา ใบมะกรูด ผิวมะกรูด ใบยี่หร่าแล้วก็อะไรเอ่ยพริกขี้หนู แล้วก็พริกแกงใต้ อันนี้คือเพิ่มไปสูตรนี้มันเยอะหน่อย เพราะต้องทำตามสูตรที่คุณหญิงแม่บอกมา <laughs> รับรองเผ็ดร้อน ไม่มีคำว่าหวาน อันนี้ลุงลูกบอก เวลาทำกับข้าวให้เพื่อนส่วนมากเพื่อนบอกเฮ้ยมึงติดหวานไปนิดนึงเออโอเค เนี่ยใส่เนี่ยเครื่องนี้แม่งก็คือโทษครับโทษโทษ เครื่องนี้มันสุดยอดอ่ะหมายถึงว่าถ้าใส่ไปเพิ่มแล้วมันจะทำให้กลิ่นมันหอมยิ่งขึ้น และรวมกับพริกแกงใต้นะพริกแดงอะไรพริกเรียกพริกแกงแดงอ่ะแต่แต่ของเป็นของใต้นั้นถึงมันถึงจะเผ็ดร้อน เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการต้มกันนะวันนี้ มันจะต้มอะไรวะแกงเผ็ดเนื้อสูตรเผ็ดจัดรสใต้แท้อร่อยขอบคุณครับพี่เล่โจเล่ <laughs> อันนี้นะครับลุงดุ๊กหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้เห็นไหมมันจะเคี้ยวเลย หม้อ อันนี้ได้หม้อมาใหม่หม้อเบลเลอร์ ลึกทรงลึกเรียกหม้อทรงลึกเดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปแล้วเคี่ยวให้มันแตกมันแล้วก็จะใส่เนื้อนะครับส่วนผสมของลุงดุ๊กมีนี่ พริกแกงเผ็ดใช่ไหมแล้วก็ที่เราตำไปเมื่อกี้คือที่ลุงลุกบอกไปเมื่อตอนช่วงที่แล้วนะครับ นั่นไงลืมอีกแล้วโก ตายแล้วแก่แล้วเนี่ยมันเป็นเงี้ยเนี่ย ผสมกันเห็นไหมหนึ่งถ้วยนะแล้วก็นี่พริกจินดาตามชอบอันนี้เดี๋ยวอันนี้ไว้ทำอีกเมนูหนึ่งแล้วก็ที่นี่ ใบโหระพาไว้ตบตูดตอนท้ายเพื่อเพิ่มความหอมที่ขาดไม่ได้คือใบมะกรูดฉีกเด้อแต่ลุงดุ๊กมาให้เห็นตอนนี้เดี๋ยวฉีกให้ดูขั้นตอนการทำต่อไปเดี๋ยวเราไปเจอกันนะจ๊ะ เห็นไหมเราใส่กะทิลุงดุ๊บใช้กะทิอะไรกะทิกล่องนะ ชาวเกาะ ตอนนี้เราก็ต้องเคี่ยวเคี่ยวให้มันแตกมันก่อนนะอันนี้คือเป็น เป็นเคล็ดลับเลยนะถ้ากะทิยังไม่แตกมันอย่าเพิ่งใส่อะไรลงไปเพราะว่ามันจะกระด้างหมดเลยทุกอย่างเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเด้อ
A few moments later.
นี่คืออาการแตกมันเห็นไหมมันจะเดือดปุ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 ดนี่คือแตกมันละ ตอนนี้เราก็จะใส่เนื้อที่เราลวนไว้ใส่ นมนมไอ้นี่นมจืดไว้นมคาร์เนชั่นน่ะ เพื่อให้มันเนื้อมันนุ่ม ลุงดุ๊บพูดผิดต้องใส่นี่ก่อนพริกแกง เนี่ยลุงดุ๊บใส่เครื่องแกงไปแล้ว พอเครื่องแกงไงต้องคนให้มันแตกนี่เริ่มแตกมันอีกครั้ง พอเครื่องแกงใส่ไปแล้วพอเริ่มแตกมันอีกครั้งเนี่ยฮะบูบูบูนี่เขาเรียกแตกมัน เราจะใส่เนื้อที่เราหมักไว้แล้วลงไปนะจ๊ะ สีสวยไหมฮะ อยากให้ได้กินจังเลย เอฟ ซี ของลุงดุ๊บทั้งหลาย น่ากินไหมจ๊ะ เนี่ยลุงดุ๊บใส่เนื้อไปแล้วตอนนี้ก็รอให้เนื้อมันอะ เนื้อมันสุกก่อนแล้วก็จะเติมหางกะทิไปเรื่อยๆนะจ๊ะตอนนี้ หัวกะทิเราใส่ไปแล้วไงตอนตอนเริ่มใช่ไหมจ๊ะ พอน้ำมันเริ่มแตกมันอีกครั้งหนึ่งก็ใส่อะไรนะ มะเขือ ผักที่เราชอบมันนะ นี่นะจ๊ะ เนี่ยน้ำมันแตกแล้วเอ้ยน้ำกะทิอืมลุงดุ๊บนี่ เรทอาตลอด พอใส่พวกมะเขือก็รอให้มันเดือดอีกทีหนึ่งแล้วก็จะปรุงรสละแล้วจะปรุงด้วยเริ่มปรุงนะจ๊ะ เกลือแต่อย่าใส่เยอะนะเอาแค่นี้ก่อน ใส่เกลือไปใช่ไหมแล้วลองชิมก่อนว่ารสชาติมันเป็นยังไง นะสีสัน สีสันก็เด็ดขาดแล้วล่ะแค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะแกงเนื้อจะจะสดสดจ้า วันนี้ลุงดุ๊บ ไปหัวหินกลับมาได้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี เราจะใส่ทั้งน้ำตาลมะพร้าวเพื่อเพิ่มความหวานที่นุ่มแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงเพื่อให้มันมีหวานแหลม เห็นไหมสวยไหมสีสวยไหมจ๊ะ ต่อไปลุงดุ๊บก็จะใส่นี่ฮะพริกชี้ฟ้าแดงที่หั่นฉลับฉลับ เพื่อความสวยงามแล้วก็ใส่ใบโหระพาเป็นอันจบนะดูสีซะก่อน แตกมันน่ากินไหมจ๊ะ แกงเนื้อ มะเขือเปราะสูตรใต้แท้เผ็ดร้อน เดี๋ยวปุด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 น่ากินไหมจ๊ะดูสิ เอาข้าวสวยกันมาหาข้าวสวยกันมาเร็ว เอฟ ซี ทั้งหลายมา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 แซ่บกัน ขั้นตอนสุดท้ายเห็นไหมจ๊ะลุงดุ๊บก็ใส่ใบโหระพาเป็นอันเสร็จเดี๋ยวลุงดุ๊บคนแล้วจัดจานให้เห็นนะจ๊ะ ไป เรากินข้าวกันไปหาข้าวปลาอาหารมา ข้าวเปล่ามา มาแซ่บๆกันกิน แล้วอย่าลืมแหนมปีกไก่ลุงดุ๊บเด้อตอนนี้ก็ขายดีแต่ว่า มันก็ลุงดุ๊บก็นี่ก็เยอะเหมือนกัน เอฟ ซี ช่วยกันหน่อยเด้อแหนมปีกไก่ลุงดุ๊บ add ไลน์มาเลย ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง หนึ่ง แปด แปด เก้า ห้า ลุงดุ๊บทำเป็น pre-order เด้อแล้วดูนะตอนจัดจานนะจ๊ะ เมนูนี้นะไม่ต้องกินกับข้าวแหละไปหาซื้อขนมจีนมานะ จัดจานแต่นี่ลุงดุ๊บไม่ได้จัดจานจัดหม้อ ตัวอะไรเนี่ยพอดีเพื่อนเขียนให้สวยไหมครับจัดหม้อเป็นไง น่ากินไหม แตกมันสวยๆเลยฉ่ำเลยล่ะเนื้อคาราเมลผ่านการหมักมา บางทีก็ไม่ต้องกินกับข้าวนะขนมจีนนะนะผักสดนะจ๊ะ จำเลยแกงเนื้อมะเขือแตกมันสูตรใต้แท้เผ็ดร้อนอย่าบอกใคร แซ่บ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  เมนูต่อไป เดี๋ยวรอไว้พบใน อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดแชร์กด subscribe ให้ลุงดุ๊บด้วยนะกดแชร์นี่สำคัญเลยนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันใหม่ครัวลุงดุ๊บฟี่จ้า เป็นไงฉ่ำไหมเนื้อผ่านการหมักสูตรเชฟป้อมกระทะเหล็กว้าว อูมามิ ว้าว ลุงดุ๊บขอไปเตรียมขนมจีนก่อนช่วงนี้ลดน้ำหนักกินขนมจีนดีกว่าเนาะ love love ทุกคนนะจ๊ะเจอกันในคลิปหน้าเมนู ผัดเผ็ดเนื้อใบยี่หร่าจ้า แซ่บหลายเด้อว้าวไปดีกว่าหิวละ